สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะข่าวดี รักประเทศไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้โพสต์ความคืบหน้าล่าสุดดังนี้ครับซีเกม 2023 นายกสมาคมหมากรุกสากลแห่งประเทศไทย วงเล็บโค้ช โดนกรรมการกัมพูชาไล่ออกจากสนามการแข่งขันหลายครั้งทำให้เข้ามาช่วยนักกีฬาไทยไม่ทันสำหรับแอดมินคือเป็นไปตามคาดกัมพูชาต้องการที่จะโกงกีดกันไทยสุดฤทธิ์ พอทีมไทยขาดโค้ชในสนามกรรมการกัมพูชารุมไทยทันทีปรับเสมอปรับแพ้เละเทะไปหมดการปรับเสมอไม่ใช่ผลดีเพราะคะแนนในแรงค์เรานั้นไม่ขึ้น คู่ไทยที่เจอกับเวียดนามเราท้วงฟาวไม่สำเร็จทำให้ทีมไทยนั้นตกรอบสรุปกรรมการกัมพูชาไม่มีความเป็นสากลเลยมั่วไปหมด ซึ่งทางเพจดังกล่าวนะครับได้แชร์โพสต์ของเพจที่ชื่อว่าหมากรุกไทยคาราวาสผู้ใฝ่รู้ซึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ สรุปประเด็นซีเกม 2023 แข่งกับมือหนึ่งกัมพูชาเกือบชนะแต่เจ้าภาพให้เสมอมี3ประเด็นที่น่าสนใจ 1. กรณีน้องทัพฟ้าที่แข่งกับนักหมากรุกมือหนึ่งของกัมพูชา 2. กรณีเวียดนามทำฟาวล์แต่กรรมการรอบโต๊ะบอกมองไม่เห็น 3. ผู้จัดการทีมไทยโดนกรรมการไล่ออกจากสนามหลายครั้งทำให้มาช่วยทัพฟ้าไม่ทัน โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้ครับ คนแรกคอมเมนต์ว่านี่ละเขาถึงบอกพูดแล้วไม่ฟังบอกว่านักกีฬาไทยอย่าไปแข่งซีเกมจะโดนมันโกงนะอย่ามาโวยวายทีหลังแล้วกันก็ไม่ฟังคอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่า ถ้าผมเป็นโค้ชจะนำนักกีฬา walk out คอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่านี่แหละเจ้าภาพครั้งแรกและครั้งเดียว คอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่าเจอปัดหมากให้ล้มทั้งเขมรทั้งเวียดนามจับหมากแล้วปล่อยแล้ว แล้วไปเดินตัวอื่นผิดกติกาชัดเจนทุกเคสประท้วงไม่เป็นผลกรรมโกงโบกมือหย่อยๆสมัยนี้น่ะเขามีวิดีโอนะมันอย่างด้าน คอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่า จะไปใส่ใจทำไมสุดท้ายแล้วน่ะก็คงเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายสำหรับหมากรุกเขมร คอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่าเพราะมันโกงแบบเห็นๆไงครับถ้าเราไม่โวยไม่แฉเขมรมันก็จะโกงไปเรื่อยๆจนน่าสมเพชคอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่าโกงง่ายกว่าฝึกฝนเคลมง่ายกว่าสร้างเองขอให้กัมพูชาจงเจริญหวบหวบ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับเกี่ยวกับซีเกม 2023 นะครับที่ยังไม่ทันไรนั้นนักกีฬาไทยก็โดนโกงกันอย่างสนั่นหวั่นไหวนะครับทั้งโซเชียลและทั้งชาวเน็ตนะครับก็ได้ออกมาถล่มนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Amazing World Culture Club ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับดราม่าก๊อปปี้นครวัดสำนักพุทธชี้วัดภูม่านฟ้าสร้างไม่เหมือนนครวัดพร้อมให้ตรวจสอบพื้นที่ที่จะสร้างอาณาบริเวณที่จะสร้างเจดีย์3องค์ก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมีข้อคล้ายคลึงกันที่เจดีย์3องค์เท่านั้นส่วนลายศิลปะมีทั้งของไทยและของขอมปะปนด้วยซึ่งพระเองเป็นคนออกแบบเองแต่หากหน่วยงานไหนจะเข้าไปตรวจสอบตนก็พร้อมจะอำนวยความสะดวกซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่าบอกให้พวกเขมรไปด่าจีนก่อนนะอันนั้นล่ะชัดเจนคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรมันสร้างไม่ได้กลัวคนสยามจะสร้างเหมือนนครวัดนครวัดก็ของคนสยามทำไมเราจะสร้างไม่ได้คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรกลัวสร้างแล้วไม่มีคนไปเที่ยวเขมรคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทำไมต้องให้เขมรตรวจสอบด้วยไทยจะสร้างอะไรก็เป็นสิทธิของไทยไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของเขมรสักหน่อยคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าปราสาทใหม่ๆตัวเองน่ะไม่เคยสร้างจะซ่อมแซมบูรณะให้ดีก็ไม่มีงบและจะเคลมไทยคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทำไมต้องตรวจสอบล่ะแค่ก่อสร้างอย่างถูกต้องตามกฎหมายไทยก็น่าจะจบคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามีเงินมากพอถ้าจะสร้างให้เหมือนเลยเนี่ยมีความผิดไหมถามเอาความรู้คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเท่าที่ทราบในกฎหมายไทยไม่ได้ห้ามครับไม่อย่างนั้นน่ะตึกในไทยทุกแห่งอาคารพาณิชย์ต่างๆบ้านเรือนที่สร้างเหมือนกันหรือคล้ายกันคงฟ้องร้องกันยับเลยนะครับยกเว้นขโมยแบบหรือพิมพ์เขียวของเขามาอันนี้น่ะเรื่องหนึ่งคอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่ามันก็จ้องจะเห่าแต่ไทยจีนสร้างเงียบกริบคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทำไมต้องยอมให้เขมรตรวจมันไม่ไปตรวจที่จีนบ้างหรอสร้างก็สร้างเองในเมืองไทยเขมรไม่มีสิทธิ์อะไรมาห้ามอินเดียยังไม่เห็นมาห้ามไทยสร้างเลยงงไอ้ทาสข้างบ้านจริงๆคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าดีแล้วครับที่เขามาตรวจสอบทำให้เรามีเอกสารจากทางรัฐบาลเขาว่าการก่อสร้างไม่เหมือนกันเอาไว้ยัดปากพวกเขมรครับคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าน่าจะสร้างเท่าของจริงถอดแบบมาจริงๆให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าปรางสามหลังคล้ายที่พิมายมากกว่าครับรอเสร็จแล้วน่ะน่าจะสวยครับคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนเขมรหลายคนก็หลับหูหลับตาด่าให้คนไทยตอบโต้กลับสู้ไม่ได้แล้วร้องบอกว่าคนไทยดูถูก ถ้าคุยยากขนาดนี้ด่ากลับอย่างเดียวแล้วนะฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook MGR Sport ได้โพสต์ข่าวที่น่าสนใจดังนี้ครับ ชาวโซเชียลไม่พอใจฝ่ายจัดซีเกม 2023 จัดระบบแจกบัตรเข้าชมพิธีเปิดการแข่งขันสุดแย่หลายคนไม่ได้ตั๋วในแอปพลิเคชันยังไม่เปิดขาย แล้วคนต่างชาติจะได้ดูไหม ควันหลงหลังฝ่ายจัดซีเกมที่ประเทศกัมพูชาเปิดให้แฟนๆเข้าไปรับบัตรชมพิธีเปิดการแข่งขันเป็นวันแรกโดยมีแฟนๆจำนวนมากแห่ไปรับตั๋วแต่ในโลกโซเชียลเหมือนจะเกิดความไม่พอใจ ออกมาบ่นถึงระบบการจัดการต่างๆ เช่น ด้วยความสัตย์จริงการเตรียมการไม่ได้เป็นระบบพอให้จองผ่านแอปพอให้ไปรับมันวุ่นวายมากแล้วคนต่างจังหวัดล่ะ แล้วลุงแก่ๆล่ะ คุณคิดว่าเขาจะเบียดแย่งเด็กๆเข้าไปเอาตั๋วได้เหรอ เขาไม่แน่นะครับคอมเมนต์ว่า ในแอปยังไม่มีขายแบบนี้คนต่างชาติจะลงทุนเดินทางไปทั้งที่ไม่รู้ว่าจะได้ดูหรือไม่หรือ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าว่าแล้วเมื่อแจกฟรีปัญหาคือความไร้ระเบียบ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่า แอปล่มหมดแล้ว คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมเข้าแอปไป10 ครั้ง แต่ไม่รู้อะไรเลยแค่นั้นแหละไม่แปลกใจที่จะถูกเพื่อนบ้านดูถูกคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าสงสัยจังทำไมแอปดูไม่ได้ทำไมไม่แจ้งข่าวสารให้ทุกคนรับรู้เหมือนว่าต้องรอแม่ฟังจากคนแถวตลาดเพื่อบอกเรา ช่วยแก้ที พิธีเปิดการแข่งขันซีเกม 2023 จะมีขึ้นในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับ โดยภายหลังที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่าขอให้ครั้งนี้เป็นการจัดครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของประเทศนี้นะ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าครั้งแรกและครั้งสุดท้าย คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าเริ่มทะเลาะกันเองละฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าบัตรซีเกมสลักไว้บนกำแพงนครวัดอยากดูไปแกะเอาว้ายว้ายคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าฟรีได้ก็ไม่ได้ดูฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่า เดี๋ยวตอนแข่งจริงก็รู้รอดไม่รอดจะวุ่นวายแค่ไหนคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าสำคัญตัวเองผิดไปหรือเปล่าต่างชาติเขาจะมาชมกันเหรอ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าว่าแต่จะมีต่างชาติเข้าไปดูเหรอ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่า ชาติไหนประเทศไหนเขาอยากดูกันเหรอ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่า จัดงานประกาศไปทั่วจักรวาลพอเอาจริงน่ะปานแข่งกีฬาอบต. ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เป็นการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติที่สับสนอลหม่านมากไร้ระเบียบไร้กฎเกณฑ์คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แจกทานพวกขอทานไปแย่งอาหารกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เห็นในเน็ตน่ะปากเก่งฉลาดกันจัง คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสภาพ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ